โอเค สวัสดีชาวคอเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีเกมใหม่แกะกล่องมาแนะนำครับผมนะ ต้องบอกว่ามาแรงมากๆสำหรับเกมนี้ครับ เกมนี้มีชื่อว่า Ultimate Football Club ครับ ซึ่งเป็นเกมฟุตบอลในมือถือนั่นเองคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมมีโอกาสได้เล่นแล้วสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าชอบมากๆครับผมนะ วันนี้เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยระบบเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีอะไรน่าสนบ้างครับผมนะส่วนตัวเนี่ยชอบที่สุดก็คือการสุ่มเว้ยทุกคน การสุ่มของนี่คือแบบโอ้โหอย่างเท่อย่างเฟี้ยวนะครับผมนะและเกมนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีคำว่าเกลือแน่นอนครับ เกมนี้ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก FIFPro เลยครับผมนะ และได้ทีมฟุตบอลอย่าง Juventus ครับผมนะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับคริสเตียโนโรนัลโดทุกคน และในเกมก็จะมีไอ้พวกระบบ PVP ครับผมนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าไม่มีบอทครับคนล้วนๆ ใครที่แบบเบื่อกับเกมเดิมๆที่เจอแต่บอทเกมนี้ no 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 ไม่มีครับ คนล้วนๆครับ ไม่พอเท่านั้นทุกคนครับ เกมนี้เอาใจสายฟรีจัดๆอย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้เติมนะครับผมนะ ผมนี่ครับมีพลังทีมถึง 18,000 แล้วครับ นี่ไม่ได้เติมเลยครับผมนะ ต้องบอกว่าสามารถอัพได้ตั้งแต่ระดับ A ถึง S S S เลยครับผมนะ แบบไม่ต้องเติมตังค์อันนี้ก็จะเป็นระบบคร่าวๆที่ผมพูดให้ฟังครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูจริงๆครับผมนะว่าในเกมมันมีอะไรบ้างครับ เริ่มต้นจากฟังก์ชันทางด้านซ้ายมือก็จะมีไอ้พวกตารางอันดับมีให้เชื่อม Facebook ครับผมนะ มีเพื่อนมี Discord มีอะไรต่างๆนานาครับผมนะ อันนี้เราข้ามๆไปครับผมนะ ลงมาล่างอีกครับผมนะ จะมีเรื่องของกิลเนี่ยผมยังไม่เข้าเลยนะผู้ชมครับ ผมรอนี่เลยครับนี่ครับ จะมีกิลหรือว่าเป็นคลับครับผมนะ ถ้าเป็นแบบเชิงอะไรเขาเรียกว่า ถ้าเป็นเกมแนว FPS เขาเรียกว่า clan ครับผมนะ แต่นี่ไม่ใช่นะเป็นคลับครับ เป็นคลับก็สามารถมาเข้าได้ครับเนี่ยฮะคลับคอสชคลับอะไรต่างๆโอ้โหมึงก็ใจตั้งชื่อมากครับผมนะ แล้วก็นี่ครับลงมาจะเป็นสโมสรนั่นก็จะเป็นสโมสรของเราให้แบบเราหาเงินในสโมสรครับผมนะ อัปเกรดผู้จัดการทีมห้องทำงานสตาฟโค้ชอะไรก็มาดูกันได้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ทางด้านขวาจะมีจัดการนักเตะจะมีแก้ไขทัพครับ จัดการนักเตะก็คือนี่ครับ เราสามารถซื้อขายนักเตะได้นั่นเองคุณผู้ชมครับ เปิดมาเกลืออยากขายเป็นเงินเอาเงินไปสุ่มก็สามารถเทรดขายได้นะครับ นี่ครับนี่คือทีมผมนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูครับ นี่คุณผู้ชมครับนี่คือหน้าตาทีมของผมครับ เน้นย้ำว่าสายฟรีครับผมนะ ผมมีเอ็มบัปเป้ A บวกเมสซี่ A บวกครับผมนะ มีลอสบาร์คลีย์ครับ มีซิกุซันครับผมเนี่ยมีเบนาร์ดครับผมนะ มีเฮนเดอร์สันครับผมนะ โมเสส ดาวิดลุย S ลบครับผมนะ ต้องบอกว่าตัวนี้เดอะแบกครับ และลืมบอกไปครับผมนะ เกมนี้ภาษาไทย นะครับ เน้นย้ำว่าภาษาไทยคุณผู้ชมครับ บอกได้เลยว่าอย่างชอบครับผม อย่างผมเนี่ยภาษาอังกฤษนี่โอ้โหต้องบอกว่าห่วยแตกมากครับ เกมนี้ตอบโจทย์สุดๆ คุณผู้ชมครับ มาดูทางด้านขวามือบ้างครับผมนะ ที่มันขึ้นแดงๆก็จะคือร้านค้าครับ เราสามารถสุ่มฟรีได้ต่อครั้งครับผมนะนี่ครับ สุ่มฟรีครับผมนะ สุ่มฟรีได้ครับผมนะ หรือว่านี่ฮะ สุ่มฟรีนะครับผมลองกดให้ดูอันนี้คือได้ชิ้นส่วนครับ อย่างที่บอกถ้าเราเกลือครับผมนะ เราสามารถเอาชิ้นส่วนเนี่ยมาแลกตรงนี้ได้คุณผู้ชมครับ มุมขวานะฮะคุณผู้ชม มุมขวานะครับ กดเข้ามาปุ๊บนะฮะคุณผู้ชม ก็สามารถแลกเป็นชิ้นส่วนได้ครับผมนะร้านค้าชิ้นส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะ เนี่ยผมมี231ชิ้นส่วนเห็นไหมคุณผู้ชมครับหรือว่าจิ๊กซอว์นั่นแหละ นะครับอย่างเช่นถ้าผมอยากแลกเป็นทางด้านของเมสซี่อะเมสซี่ต้องใช้ชิ้นส่วน320ซึ่งผมมี230ใกล้ละ ครับต้องบอกว่าผมเล่นแค่วันที่4วันนี้วันที่4นะครับ ติดมากครับเกมนี้ครับเมสซี่เนี่ยเป็นค่าประเมิน S บวกครับผมนะถ้าเราจะแลกนะ S บวกใช้ชิ้นส่วน320คุณผู้ชมก็มาดูครับว่าคุณผู้ชมอยากแลกอะไรครับผมนะก็สามารถแลกได้หมดนี้เลยนะครับต่อไปก็จะมีฉลองเปิดเซิร์ฟกิจกรรมให้เรารับคุณผู้ชมครับนี่ครับ login 4วันเห็นไหมก็สามารถแบบกดรับมาได้ครับผมนะนี่ฮะท้าดวลต่างๆนานาก็ลองดูได้ครับระบบเกมไม่ยากเลยครับระบบเกมง่ายมาก นะครับมีอีเมลก็จะแบบส่งจดหมายส่งของให้เราเราก็สามารถแบบรับได้ทีเดียวเลยเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ฮะได้เพชรด้วยเพชรฟรีเงินฟรีทุกคนคือฟรีฮะทุกอย่างคือฟรีมากๆครับแล้วก็จะมีเนี่ยฮะเป็น quest แต่คือแต่ละอันทุกคนต้องทำ mission เพื่อปลดล็อกก่อนนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรต้องเล่นให้มันเลเวลถึงเพื่อปลดล็อกครับผมนะบางอย่างต้องใช้เนี่ยผมนะกดเข้ามาต้องเริ่มเกมนะบางอย่างบอกได้เลยว่าต้องใช้เส้นทางครับผมนะเนี่ยเส้นทางกันด้านบนนี่ครับเนี่ยผมเล่นมาถึง 10-6 นะครับบางคนถ้าเฮ้ยอันนี้ผมยังไม่ปลดล็อกทุกคนต้องเล่นมาก่อนครับนี่ครับผมเล่นผ่านมาเห็นไหมคือเล่นมาเยอะมากบอกเลยว่าติดไงทุกคน นะครับนี่ครับมีตั้งแต่1ใช่ไหม ผมเล่นมาถึงด่านที่10อ่ะบทที่10อ่ะทุกคนดูดิ นะครับต้องเล่นเพื่อปลดล็อกพวกแบบภารกิจต่างๆก่อนนะครับต้องปลดล็อกเขาเรียกว่าโหมดใหม่ๆด้วยนะครับผมแล้วซึ่งผมเนี่ยปลดล็อกเรียกได้ว่าทุกอย่างแล้วนี่ครับนี่คือโหมดที่เราเลือกเล่นได้ครับมีไอ้พวก Master League มี Rank League ศึกชิงแชมป์โลกด้วยมี World Challenger มีต่างๆนานาเยอะแยะมากมายทุกคนได้เลือกเล่นนะครับผมนะสำหรับเกมนี้บอกได้ว่าหลากหลายมากๆครับผมนะโอเคครับผมนะก่อนที่เราจะไปลองเล่นกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มความโหดให้กับทีมก่อนนะครับผมนะผมมีคูปองอยู่27ใบคุณผู้ชมครับ27ใบมาดูกันว่าผมจะได้ตัวที่มัน rare หรือเปล่านะครับผมจะเปิดแบบ10ครั้งให้มันหนำใจผมขอเอ็มบัปเป้ S บวกแล้วกันนะครับนี่ครับ ต่างๆนานามี drop ตามนี้ครับผมนะหรือว่าจะมีตัวอื่นแน่นอนครับผมอยากได้เอ็มบัปเป้ S บวกผมจะเสริมโหดกองหน้าคุณผู้ชมครับ3 2 1มา เฮ้ยขอไม่เกลือนะ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย S บวกเอ้ยเป็น S ลบไม่ใช่ S บวกครับ โอ้โหเอ็นซองซี่ครับผมคุณผู้ชมครับได้เป็นกองกลางครับ เอ็นซองซี่รู้สึกว่าจะเล่นกลางรับครับผม S บวกนี่ครับที่เหลือเกลือหมดแต่เกลือครับผมนะสามารถไปแลกได้นะชิ้นส่วนในพวกนี้เอาไปแลกได้ครับผม นี่ครับเอ็นซองซี่ครับเดี๋ยวผมพอดีผมได้กองกลางใหม่ครับ ทีมผมโหดขึ้นเยอะคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าโหดขึ้นเยอะครับต่อไปครับผมนะ10 ครั้งอีก1รอบครับ เอ็มบัปเป้เจมี่วาร์ดี้ก็ได้ครับกองหน้าจัดไป มา โอ้โหเกลือแต่ได้ครับผมโอ้โหอันนี้เป็น A เฉยครับ ใครอ่ะโอ้ชินเซนโก้ครับชินเซนโก้ อีกตัวหนึ่งขอ S S ลบอีกแล้วครับผมสเปนครับกองหลัง โอเคบอลเรอัลครับผม เนี่ยมันแปลดีนะทุกคน แปลมาดีมากครับผมสำหรับภาษาไทยครับ มอนเรอัลครับผมนะกับชินเซนโก้ผมไม่เอาเดี๋ยวผมเอาไปขายทิ้งแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ โอเคโอ้โหได้ S มา2ตัวนะ อยากได้ S บวกมากคุณผู้ชม ผมอยากได้ S บวกมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมมาหาแบบกองหน้าผมหากองหน้าเนี่ยสามารถมาเปิดได้ครับนี่ครับมันจะมีสโมสรให้เลือกเผื่อเราแบบเจาะจงนักเตะที่เราจะเล่นสมมุติว่าเราชอบบาซ่าก็มาส่งบาซ่าได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมชอบเชลซีแต่ที่เหลือเนี่ยมันมีอาร์เซนอลมีบาซ่ามีโรม่า ผมอยากได้กองหน้าความเร็วสูงเนี่ยต้องมาครับต้องมาแล้วล่ะครับผมนะโอบาเมยองคุณผู้ชมครับ ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยัง S บวกมา โอบาเมยองครับผม จัดไป S
Nope.
L S เฉยๆครับฝรั่งเศสกองหลังอีกแล้วครับ โอ้โหโรลองกอสเซียนี่ครับผมนะกองหลังอาร์เซนอลครับ โอเคแต่ก็ได้อยู่ครับได้หลังมาเยอะมาก ได้หลังกับกลางผมบอกเลยว่าหลังแน่นมากครับตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับนี่ครับ แล้วก็ได้นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมข้างบนเห็นไหม จิ๊กซอว์ผมมี365ผมแลกได้เลยครับ ผมแลกเอ็มบัปเป้เลยครับเอ็มบัปเป้นี่ครับ ผมขอแลกเอาเอ็มบัปเป้ S บวกเลยแล้วกัน320ชิ้นอ่ะเราอ่ะจัดไป320ครับกดไปครับผมนะกดไปยับยับ กดไปยับยับคุณผู้ชมครับ320ชิ้นนะ เฮ้ยเลยลบมา10ลบ10คุณผู้ชมครับ320ชิ้นเพื่อแลกเอ็มบัปเป้นะครับผมนะ จัดไปไหม นะครับผมนะเราสามารถอัพไปถึงได้ครับผมนะเพราะฉะนั้นผมหากองหน้าก่อนเลยครับผมนะ320ครับผม จัดไปคุณผู้ชมนี่ครับเราก็ใช้ไอ้พวกจิ๊กซอว์เนี่ยเป็นตัวอัพครับผมนะนี่ครับอัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆครับระบบมีเยอะแยะมากมายทุกคนเลือกนะสามารถอัพแบบอัพได้เยอะมากครับนี่ครับผมก็อัพไปอัพไป แล้วผมนะอัพถ้าเต็มก็จะกลายเป็น S ครับผมนะ นี่ครับคุณผู้ชมครับเราก็อัพไปเพราะว่าชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เราเยอะมาก เรียบร้อยคุณผู้ชมครับผมนะ เรียบร้อยครับใช้4ล้าน นี่ครับเอ็มบัปเป้ผมเป็น S ลบเรียบร้อยครับถ้าอยากอัพให้เป็น S ก็อัพต่อครับผมนะชิ้นส่วนผมหมดแล้วชิ้นส่วนผมมีเยอะมาก แล้วผมก็กดอัพไปเลยครับชิ้นส่วนผมมีเยอะมากครับกดอัพไปเลยกดอัพไปเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ใช้8ล้านโอเค นะครับผมกลายเป็น S แล้วครับตอนนี้ครับผมนะนี่คือระบบของเกมดีมาก เนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากครับใช้16ครับอัพให้กลายเป็นทางด้านของ S บวกครับ กดอัพครับผมกดอัพครับ นี่ครับง่ายๆคุณผู้ชมครับง่ายมาก เรียบร้อยครับผมได้เอ็มบัปเป้ S บวกแต่ผมไม่มีทอง เงินผมหมดคุณผู้ชม โอ้แต่ไม่เป็นไร16 ล้านเนี่ยผมเก็บเอ้ยผมขายนักเตะได้นี่ว่า นี่คือคร่าวๆของระบบเกมที่ผมบอกว่าดีมากครับสายฟรีอยู่รอดได้ครับ เกมนี้สายฟรีผมขายเลยเวลเบกเนี่ยมาทำไมเนี่ย นี่ครับขายนักเตะเนี่ยขายหมดนี้ผมได้28 ล้านแล้วผมเดี๋ยวเอาเงินมาอัพเอ็มบัปเป้แล้วกันคุณผู้ชมครับ นะครับแล้วเรียบร้อยครับผมได้เอ็มบัปเป้ S บวก นะครับผมนะแล้วผมสามารถอัพต่อได้นะแต่ผมพอก่อนนะคุณผู้ชมครับมาดูทีมผมก่อนครับคุณผู้ชม นะครับเราสามารถกดออกรบทั้งหมดได้ครับมันจะอัปเดตสถานะที่มันคิดว่าโอเคสุดให้เราเนี่ยครับปาบเรียบร้อยครับนี่คือทีมที่โอเคที่สุดสำหรับที่เขาจัดให้ระบบจัดให้ครับหรือเราอยากแบบปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับเปลี่ยนเองได้ครับนะผมมีกองหน้าเป็นเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับลีโอเนลเมสซี่ครับโอ้โหคู่หน้าโคตรสุดเอ็นซองซี่เนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นแทนเฮนเดอร์สันแล้วกันนะคุณผู้ชม แล้วก็มอนเรอัลเนี่ยผมเปลี่ยนเวอร์จิลฟันไดออกแล้วกันอ่ะ โอเคมันจะได้มี S แบบ S เยอะหน่อยนะครับคนจะได้กลัว <laughs> ไม่ใช่อะไรก็บันทึกครับ เรียบร้อยนี่คือทีมของผมหลังจากไปเสริมทัพมาครับผู้ชมครับ โหดมากๆนะครับ S บวก1ตัว S ลบอีก3ตัวแล้วก็เป็น S ธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะ ค่าทีมผม 20,000 เนี่ยมันก็จะมีให้เรากดรับเยอะแยะมากมายคุณผู้ชมก็มากดรับนี่ครับแล้วก็ login วันนี้ login วันที่4นะวันที่5ผมจะได้อีลิกไบยี่เว้ย เอริกไบยี่ครับผมนะเป็น S ลบครับผม แล้วก็มีนี่ครับโอ้โหมาเซโร่ด้วยนะ แล้วนี่ครับให้เราแบบกดรับให้เรากดซื้อต่างๆนานากดใช้ฟรีอธิษฐานไปที นี่ครับมีโรนัลโดมีอะไรเพียบคุณผู้ชมครับต้องมาลองเล่นจริงๆระบบเกมเยอะมาก ผมบอกเลยระบบเกมคือเยอะมากๆต้องลองมาสัมผัสดูครับผมนะสำหรับ Ultimate Football Club คุณผู้ชมครับ นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันผมไม่เล่นกับบอทแล้วกันนะถ้าเล่นกับบอทสามารถมาเล่นได้แบบที่มันเป็นในเรื่องตรงนี้ครับผมนะผมจะลุยกับคนเลย ครับเราจะมา Master League ครับเจอคนนี่ครับให้เราเลือกว่าเราจะสู้กับใครให้เราแข่งกับใครครับตอนนี้ผมอันดับประมาณ 12,000 ครับผมนะผมท้าได้หมดอะตอนนี้เอาจริงๆนะครับผมมีพลัง 20,000 ผมท้าคนที่เยอะที่สุดนะตอนนี้เลย 13,000 จัดไปอันดับ 5,000 อะเราอะก็มาดิครับ ผมบอกได้เลยว่าก็มาดิครับก็มาดิครับ
Good afternoon, everybody.
นะครับระบบเกมเป็นการให้เราตัดสินใจในการเล่นว่าเราจะตัดสินใจอะไรยัง
And there's the whistle to begin the game. Checks the movement of the team.
ไงนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างเช่นนี่ ครับเราจ่ายมาอย่างนี้มันจะให้เราเลือกยิง
Taking the fight to enemy territory,
อุ้ยได้จุดโทษเฉย
the refs awarded a penalty kick.
เรายิงครับผมอันนี้เป็นระบบ ของ auto หรือเปล่าเนี่ยคุณ
Into the goal with total ease.
ผู้ชม
The fans are roaring.
แล้วมันมีให้ เลือกแบบ auto แบบ manual คือหลายแบบมากๆคุณผู้ชมครับ
Camavinga passes to an open space.
หลายแบบมากๆเลยนะครับผม
Barkley kicks the ball back to his teammate.
นี่ครับผมนะ สามารถแบบ จัดการอะไรได้หมดเลยนะครับ
Checks the movement of the team.
ทุกคน ระบบก็ประมาณนี้ครับทุก
Speeding up the defense here.
คนครับสำหรับ เกมนะ
Pass blocked by the defender.
นี่ครับมันเล่นเองตอนนี้ผมนำหรือว่าจะกด
They're moving fast to open up space.
skip ได้ เลยนะมันจะมีมุมขวาสำหรับคนที่ขี้เกียจรอ
Sampa
สามารถ skip เพื่อดูผล ได้ครับนี่ครับ
kicks the ball back to his teammate.
มันจะกลายเป็นแบบ real time ให้เราว่าเฮ้ยนี่ครับยิงไปทั้งหมด 5-0 ประมาณนี้ครับผมนะสำหรับเจอคนอื่นผมอันดับนี่ฮะดูดิอันดับมา 5,800 อ่ะ จาก 12,000 อ่ะแล้วก็เลือกของรางวัลมา ครับผมนะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับระบบเกมเวลาเจอกับคนอื่นนะถ้าอยากเจอกับบอทอยากเจอกับอะไรก็สามารถมาเล่นได้ครับนี่ครับมีให้เล่นหลากหลายมากๆเลยคุณผู้ชมครับหลากหลายมากๆสำหรับตัวเกมนี้นะผมนะ ก็ถ้าอยากเล่นในเรื่องก็กดมาเนี่ยเส้นทางของเนื้อเรื่องนะผมถึง 10-6 นะแต่ไปลองท้าทายดูนะผมนะสำหรับโหมดเนื้อเรื่องของเราครับมันก็จะมี mission ครับผมนะภารกิจให้เราเลือกครับผมนะมุมซ้าย
And the ball's crossed the line.
นะ ยิงเข้า 2 ประตู clean sheet แล้วก็กองกลางช่วยทำประตูนะฮะ
That's the throw-in. Gets the throw-in. They're moving fast to open up space.
ระหว่างบัคลี่นี่ครับอันนี้ให้เราตัดสินใจว่าเราจะทำไงครับเราสามารถเปิดก็ได้หรือว่าเราจะแบบเนี้ยเลี้ยงมาตรงนี้ก็สามารถเลี้ยงมาได้ครับ มันขึ้นอยู่ที่เราโอ้
Ooh, smacked right into.
อย่างนี้คือพลาดตัดสินใจพลาดโดน สกัดมานะครับผม
They're moving fast to open up space.
นะลองใหม่ลองใหม่นะครับอย่างนี้คือผิดพลาดนะครับผมนะ
The throw-in throws in the ball.
เปิดบอลมาปุ๊บบาร์คลี่ควรจะทำยังไง บาร์คลี่ถ้าเป็นบาร์ค
Teammates in the back line guarding.
ลี่จะทำยังไงครับคุณผู้ชมถ้าเป็นคุณผู้ชมทำไงตั้งป้อมยิงไกลมุมนี้มันก็ไม่ได้ครับผม หรือว่าต้องเปิดให้ซิกูซันครับโอ้ยหยอดอย่างนี้น่าจะไม่ได้เมสซี่ตัวเล็กไปอย่างนี้ก็ไม่ผ่านนะครับผมอัน นี้คือตัวอย่างของการไม่ผ่าน
Crosses to the left.
ไม่ใช่อะไรเล่นไม่
Crosses the ball to the winger.
ผ่านเองนะครับผมนะคุณผู้ชมครับ ยิ่งเราเล่นไประดับที่มันยากความ
Perfect through ball.
ยากของบอทเนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้น
Crosses the ball to the winger.
เรื่อยๆจนแบบ
A long pass to his teammate.
เชี่ยยากจังวะอย่าง นี้ก็มีนะอย่างเงี้ยให้เรา
A hammering header.
save กด save ได้ครับผมนะคุณผู้ชมปึ๊บเห็นไหมก็ ปรับออกได้ครับ
Goalkeeper claws the ball away at the bottom line.
คือไม่ใช่แค่แบบ เล่นปล่อยโง่ๆไม่ใช่ no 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 แน่นอนครับเกมนี้
A hammering header. It's a goal! The fans are roaring.
มีระบบที่มันยากด้วยนะผม
Is the goalkeeper too stupid to catch the ball?
นะ ยิ่งเล่นมาครับผมนะ บทยากๆยิ่งยากผมบอกเลย
That's a foul. A brutal tackle there.
บทสูงยากนี่ฮะให้เรา เลือกโหม่งว่าจะมุมไหนโอกาสจบสกอร์
The header.
29% น้อยมากแต่เราขอโหม่งมามุมนี้เนี่ยเห็นไหมบอทมันยากไง
Sigurdsson. The goalkeeper pounces and claws the ball away.
ทุกคนตอนนี้บอทมันยาก ผมเล่นมาไกลแล้วโหม่งลงล่างนี่ครับเรียบร้อย 1-0 ครับ
Great teamwork, but a pity they missed. There's the kickoff. Our game continues.
รอนบัคลี่ครับ มันค่อนข้างยากนิดนึงคุณผู้ชมครับถ้าง่ายไหมมีครับ
Watch the movement of the team.
ผมนะช่วงแรกๆแบบ
Nice, accurate long pass.
มันก็ยากขึ้นตามค่าพลังของ
A side volley.
เราอะ
World-class save.
ที่เราแบบ ค่อยๆเสริม
Maybe he should go play in the back.
ทัพเสริมทีมขึ้นไปมันก็ค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ทุกคน
Bernat Koscielny. He ran over the midfielder like a tunnel.
นะครับอุ้ยทำไม ภาพค่อนข้างกระตุกนะเน็ตผม
They're working hard to make a distraction.
กากตอนนี้ตรงๆเน็ตมือถือผมกากมาก อย่างนี้ผมจะแบบเลือกจ่ายให้เพื่อนก็ได้ครับนี่ฮะอย่างเช่นผมจ่ายมาฝั่งนี้เนี่ยก็จ่ายให้เพื่อน นะครับนี่ครับ
Passes the ball to the sideline. A chance for the offense now.
ยังไงครับ เบอร์นาร์ดครับผมนะ skill ใช้ไม่ได้นะนี่คือ skill นะทุกคนนะนี่คือ skill นะผมจ่ายกลับมานะครับซิกุซันนี่ ครับผมนะเราสามารถ
Crosses to the right.
เลือกได้ว่าเราจะจ่าย
Is he going to take the shot?
choice ไหนครับหรือตั้งป้อมยิงไกลเนี่ยจะเป็นทักษะความสามารถของแต่ละคนนะมันจะ ไม่เหมือนกันผมลองยิงเข้าปะวะปุ๊บ
Chance there. Sigurdsson. What an amazing goalkeeper today.
ประตูเซฟประตูเซฟ ครับ
Great teamwork,
นี่ครับ จะโมงโหจอ
but a pity they missed.
ต้องเข้าแล้วล่ะไอ้บาเป้มุมนี้เลยเรียบร้อยนะครับ
Watch out! A header!
ผมนะ
Goal, goal, goal!
easy
The fans are roaring.
นะครับผมนะแต่คือไม่ผ่านเพราะว่าเรา ไม่ clean sheet เราโดนยิงไปลูกหนึ่งครับประมาณนี้สำหรับเกม
What a nice goal.
Ultimate Football Club นั่นเองครับผมนะต้องบอกว่าแม่เป็นเกมฟุตบอลหนึ่งในดวงใจจริงสำหรับเกมมือถือครับระบบเยอะมาก ครับผมนะไม่ต้องเติมก็เทพได้แต่วันนี้คือต้องเติมมาละจริงๆไม่งั้นสู้ไม่ค่อยได้ นะครับผมนะด้วยความที่เพิ่งเล่นมา4วันทุกคนนะผมเพิ่งเล่นมา4วันนะก็นะครับถ้าใครแบบไม่อยากเติมก็ได้ครับผมไม่เป็นไรทีมเทพได้เหมือนกัน นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับเกม Ultimate Football Club ใครอยากเล่นอย่าลืมโหลดนะลิงก์ผมจะแปะไว้ description ด้านล่างแล้วก็ปักหมุดนะผมนะบนสุดของคอมเมนต์เลยนะครับผมนะฝากไว้ประมาณเท่านี้หวังว่าจะชอบกันกับเกมฟุตบอลที่ผมมาแนะนำให้ทุกคนเล่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะคลิปนี้ไปละคุณผู้ชมสวัสดีครับ